สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Raftar Motor วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในตำนานแห่งท้องฟ้าที่แม้จะถูกออกแบบมานานหลายสิบปีแต่ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศไทยนั่นคือเครื่องบินขับไล่ Northrop F ห้า Tiger Jet ขนาดเบาที่มีประวัติยาวนานและยังคงถูกใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันหลายคนอาจจะสงสัยว่าเครื่องบินรุ่นนี้ยังทันสมัยพอหรือไม่ใช้งานได้จริงหรือเปล่าในยุคที่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง เอฟ สิบหก หรือ Gripen กำลังครองน่านฟ้าคำตอบคือ เอฟ ห้า ของไทยได้รับการปรับปรุงใหม่หลายด้านโดยเฉพาะด้านระบบเรดาร์อาวุธนำวิถีและการเชื่อมต่อกับระบบการรบสมัยใหม่ เอฟ ห้า Tiger เริ่มเข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ เจ็ดสิบ เครื่องบินรุ่นนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นเจ็ตที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาบังคับง่ายและค่าบำรุงรักษาต่ำแต่ก็ยังสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค หนึ่งจุดหก และมีระยะปฏิบัติการที่เหมาะสมสำหรับภารกิจป้องกันประเทศหรือโจมตีทางอากาศในระยะใกล้ถึงกลางคุณสมบัติเด่นที่สุดของ เอฟ ห้า คือความคุ้มค่าประเทศที่ไม่ได้มีงบประมาณกลาโหมสูงมากก็ยังสามารถจัดหาและใช้งานได้ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ไทยเลือกใช้มานานกว่า สี่สิบ ปี หลายคนอาจคิดว่าเครื่องบินรุ่นเก่าแบบนี้คงจะล้าสมัยไปแล้วแต่จริงๆแล้วกองทัพอากาศไทยได้ทำการปรับปรุงครั้งใหญ่ในโครงการ เอฟ ห้า The Super Tigris โดยการอัปเกรดเรดาร์ให้เป็น AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำขึ้นเพิ่มระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบเชื่อมโยงข้อมูลทำให้สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Gripen ได้อย่างมีประสิทธิภาพสิ่งเหล่านี้ทำให้ เอฟ ห้า ของไทยไม่ใช่แค่ของเก่าแต่กลายเป็นเจ็ตที่ยังทันสมัยและสามารถต่อสู้ในสนามรบยุคใหม่ได้ ในด้านอาวุธกองทัพอากาศไทยได้ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ให้กับ เอฟ ห้า อย่าง เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder และที่สำคัญคือ Derby และ Python จากอิสราเอลขีปนาวุธ พี วาย ที เอช โอ เอ็น สี่ และ พี วาย ที เอช โอ เอ็น ห้า ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธระยะใกล้ที่มีความสามารถสูงสุดในโลกสามารถล็อกเป้าได้จากมุมกว้างและโจมตีได้แม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่เร็วหรือทำมุมหลบหลีกส่วน Derby เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางที่มีระบบนำวิถีเรดาร์ทำให้ เอฟ ห้า ของไทยสามารถต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพสิ่งนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเพราะเดิมที เอฟ ห้า มีข้อจำกัดเรื่องขีปนาวุธแต่เมื่ออัปเกรดแล้วมันสามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศได้ดีกว่าที่หลายคนคิด ในด้านราคานั้นหากเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง เอฟ สิบหก หรือ Gripen ค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อและบำรุงรักษาของ เอฟ ห้า ถูกกว่ามากอย่าง เอฟ สิบหก รุ่นใหม่อาจมีราคามากกว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องส่วน Gripen อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่การอัปเกรด เอฟ ห้า ของไทยนั้นใช้งบเพียงประมาณ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องเท่านั้นซึ่งนับว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเพราะทำให้เครื่องบินที่มีอยู่แล้วกลับมามีสมรรถนะใกล้เคียงกับเจ็ตสมัยใหม่โดยไม่ต้องลงทุนมหาศาล อีกด้านหนึ่งที่ควรพูดถึงคือความเชื่อถือได้ เอฟ ห้า ได้รับการพิสูจน์มาแล้วจากหลายสงครามทั่วโลกว่าเป็นเจ็ตที่อึดทนและซ่อมบำรุงง่ายนักบินไทยเองก็มีประสบการณ์มากมายกับรุ่นนี้ทำให้ยังคงใช้งานได้อย่างมั่นใจในปัจจุบัน เอฟ ห้า The Super Tigris ของไทยถูกนำมาใช้เป็นเครื่องบินขับไล่ประจำการและยังทำหน้าที่ฝึกนักบินรบอีกด้วย ถ้าพูดถึงสมรรถนะทางการบินเครื่อง เอฟ ห้า ที เอช มีความเร็วสูงสุดที่แมท หนึ่งจุดหก เพดานบินกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ฟุต และมีพิสัยการบินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร ต่อภารกิจหนึ่งครั้งระบบเรดาร์ใหม่ที่ติดตั้งสามารถตรวจจับเครื่องบินข้าศึกได้ไกลขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าเมื่อรวมกับขีปนาวุธ Python และ Derby แล้วทำให้มันสามารถต่อกรกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่ อย่าง เจ สิบ หรือ เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า ได้พอสมควรแม้อาจจะไม่สามารถเทียบกับเครื่องบินยุคที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ได้แต่ก็ถือว่ามีศักยภาพเพียงพอสำหรับป้องกันน่านฟ้าไทย ดังนั้นเมื่อมองในมุมของความคุ้มค่าและความเหมาะสม เอฟ ห้า TigerII ของไทยที่ผ่านการอัปเกรดแล้วถือว่าเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดเพราะทำให้กองทัพมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยพอจะป้องกันประเทศโดยใช้งบประมาณไม่มากจนเกินไปการผสมผสานระหว่าง เอฟ ห้า ที เอช และ Gripen ในกองทัพอากาศไทยจึงกลายเป็นโครงสร้างที่มีทั้งความประหยัดและความแข็งแกร่ง และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Northrop เอฟ ห้า TigerII ในกองทัพอากาศไทยจากตำนานเจ็ตรุ่นเก่าที่ถูกยกระดับขึ้นมาใหม่จนสามารถยืนหยัดเคียงข้างเครื่องบินสมัยใหม่ได้อย่างสง่างาม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ Raftar Motor สวัสดีครับ